วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับข้อมูล on chain ของ cryptocurrency แล้วก็ Bitcoin แนวโน้มทิศทางตลาดในมุมมองต่างๆ แล้วรวมถึงมาอัปเดตข่าวสาร แล้วก็มีข่าวเกี่ยวกับ ADA เล็กๆน้อยๆมาพูดให้เพื่อนฟังกันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีเคเรนโซ เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัว ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 เดือน 1 เวลาประมาณ 6:30 ซึ่งเป็นเวลาที่ผมกำลังอัดอยู่ กราฟอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ <coughs> คอแห้งนะครับ 6 โมงก็ยังกินกาแฟนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วก็ข้อมูล on chain ที่จะมาอัปเดตในวันนี้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามและไปพูดคุยในแฟนเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งได้เปิดทำขึ้นมาเนาะก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามด้วยนะครับ ในนั้นก็จะเป็นมีมอะไรซะมากกว่านะครับ ยังไงก็เข้าไปคอมเมนต์พูดคุยกันสนุกๆได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกนะเพื่อนๆสามารถไปวิเคราะห์และคอมเมนต์พูดคุยกับผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็น ซึ่งวันนี้ในส่วนของ Fear and Greed Index เนี่ยก็ยังอยู่ในสถานะ Fear แต่ก็ได้มีการปรับตัว เพิ่มขึ้นนะครับ กลับมาที่ 29 นั่นเอง แต่ก็ยังไม่ได้มาสู่สถานะที่มีความโลภกันเนาะ คนก็ยังคงกลัวกันอยู่นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนาะ ในส่วนของการรับชำระด้วย Bitcoin นะครับ ที่ลาสเวกัสเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับคลับหรือ เกี่ยวกับ ผับต่างๆนะเกี่ยวกับผับและบาร์เปลื้องผ้าเนี่ยนะครับที่ลาสเวกัสที่เขาจะรับชำระด้วย cryptocurrency นั่นเองเนาะซึ่งก็ยังเห็นได้ชัดในช่วงนี้ในส่วนของรัฐแต่ละรัฐของอเมริกาเนี่ยก็จะมีนโยบายเกี่ยวกับการรับชำระด้วย cryptocurrency เนี่ยค่อนข้างเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงนี้เนาะเอาล่ะต่อไปแล้วก็มาดูในส่วนของมุมมองของบิตคอยกันบ้างนะครับ ซึ่งเขายังมองว่าในการที่จะผ่าน 38,000 ไปได้เนี่ยยังมีแนวต้านที่ราคาประมาณสัก 39,000 อยู่นั่นเองเนาะซึ่งอาจจะเป็นแนวต้านที่เราอาจจะผ่านไปได้ยากหน่อยนะเขาได้มองว่ามันเริ่มที่จะมีการ break RSI ออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ยังไม่ได้มีการกลับมา retest เลยนะ แล้วในอดีตเนี่ยถ้ามองในมุมมองก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อRSI เนี่ยเราตีเป็นเทรนเนาะอยู่ในแนวโน้มขาลงแต่ละช่วงนะครับ จนช่วงปัจจุบันเนี่ยถ้าอยู่ดูอย่างใน 2 ช่วงในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมัน break trend line ของ RSI มาเมื่อไหร่ ราคาเนี่ยจะได้มีการกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ และก็ในอดีตตรงนี้ก็เหมือนกันกลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งปัจจุบันที่เขาได้ตี trend line ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่า RSI เนี่ยมันจะได้เบรกออกมาแล้ว แต่มันจะเบรกจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูในส่วนของกราฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เขาก็ต้องบอกว่าก็ให้ลุ้นกับการปิดแท่ง weekly เนี่ยประมาณ 39,600 โดยประมาณนะครับ ซึ่งมันผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะผ่านไปได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณ 38,100 เท่านั้นเองนะครับ แล้วต่อไปเราก็มาดูในส่วนของในช่วงนี้ DeFi เนี่ยเกิดการเรียกได้ว่าการ rug pull เกิดขึ้นเยอะมากๆนะเพื่อนๆใครที่อยู่ในโลก DeFi หรืออาจจะเป็นการเกี่ยวกับวงการ NFT เกี่ยวกับเกมต่างๆเนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างมีข่าวเกี่ยวกับการ rug pull ค่อนข้างเยอะเนาะผมก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังในส่วนตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับของข่าวของคริปโตสยามนะครับ ซึ่งเขาได้บอกว่าช่วงนี้เนี่ยเดือนมกราคมเนี่ย มีนะครับปริมาณการซื้อขายใน NFT เนี่ยเรียกได้ว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ ซึ่งมันได้เติบโตอย่างชัดเจนเลยเนาะเพื่อนๆโอ้โหดูสิครับมันเติบโตเยอะพอสมควรนะ เนื่องจากในส่วนของ OpenSea เนี่ยเริ่มมีคู่แข่งเกี่ยวกับ LooksRare เพิ่มขึ้นนั่นเอง ซึ่ง LooksRare ก็เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจแล้วก็เติบโตได้เยอะพอสมควร แต่เขายังมองว่าไอ้ LooksRare เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นมากนะครับ เนื่องจาก มันเหมือนเป็นการซื้อขายกันเองซะมากกว่านะครับที่มันเติบโตขึ้นมาเนาะแล้วอีกอย่างในส่วนของ OpenSea ที่เรียกได้ว่าเป็นที่ขาย NFT อันดับต้นๆเนี่ยเจอ Solana เข้ามานะครับ Solana เนี่ยมาแย่งส่วนแบ่งการตลาดเนาะและแต่ว่า คือพอ Solana มีค่าธรรมเนียมถูกแล้วก็ทำธุรกรรมได้เร็วเนี่ยปรากฏว่าก็เจอปัญหาเรื่องของ transaction ที่เกิดขึ้นนั่นแหละนะครับราคา Solana ก็เลยได้ร่วงฮวบลงไปเยอะพอสมควรเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเหรียญที่ดีเหรียญหนึ่งถ้าเขาแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ผมก็มองว่าน่าจะกลับมาได้โดยไม่มีปัญหาอะไรมากมายนั่นเองนะครับ แล้วข้อมูลต่อไปก็บอกว่ามีนักลงทุนที่ขาดทุนจากการซื้อบิตคอยน์เพิ่มแตะจุดสูงสุดในรอบ 21 เดือนเลยนะครับ ก็คือก็แน่นอนนะครับว่าเห็นไหมครับว่าจากข้อมูล on chain จากทาง Glassnode เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยที่บ่งบอกถึงว่าเขาขาดทุนเนี่ยก็คือเป็นเส้นสีเหลืองๆเนาะเรียกได้ว่ากลับมาแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขายังบอกว่าที่ราคาบิตคอยน์ร่วงลงมาเนี่ยมันร่วงลงมาเกือบ 50% เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังคงมีนักลงทุนที่ยังคงถือบิตคอยน์อยู่นั่นเองนะครับ ถึงมันจะร่วงลงมาขนาดนี้เขาก็ยังคงถือกันอยู่นั่นเองนะครับ และเขายังมองว่าบิตคอยน์ช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วงเกี่ยวกับ การปรับฐานเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ยังมองว่าเป็นโอกาสที่ทำให้นักเทรดเนี่ยเขารอจังหวะในการเข้าซื้อนั่นเองนะครับ และข้อมูลต่อไปก็เขาบอกว่าบัตรที่รองรับคริปโตของ Visa เนี่ยได้มีการทำธุรกรรมมากกว่า 2,000 ล้านดอลลาร์นะครับในไตรมาสที่ 1 ก็คือเขาหมายความว่าเมื่อเขาได้ลองเปิดนะครับบัตรที่รองรับสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยแปลว่าที่มันเชื่อมกับสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยปรากฏว่าได้ผลตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งมีปริมาณการทำธุรกรรมที่เพิ่มสูงขึ้น เห็นได้ชัดว่าคนเนี่ยให้ความสำคัญกับเรียกได้ว่า cryptocurrency เป็นอย่างมากในช่วงปัจจุบันนั่นเองนะครับ ถึงแม้เนี่ยครับเขาบอกว่าถึงแม้ราคาจะลงก็ตาม แต่ว่าเขาก็ยังมีปริมาณในการทำธุรกรรมหรือการจับจ่ายใช้สอยจากบัตรตรงนี้เนี่ยครับมากขึ้นอยู่นั่นเองเนาะก็บ่งบอกได้ว่าอนาคตเนี่ย มันอาจจะมีเกี่ยวกับการรับชำระ ด้วยคริปโตเนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า หรือคนยังให้ความสนใจ มากๆอยู่นั่นเองขณะที่เขารู้ว่ามันมีความผันผวนสูงเนี่ยแต่คนก็ยังยินดีแล้วก็ให้ความสนใจที่จะชำระด้วยคริปโตอยู่นั่นเองในปัจจุบันนะครับเอาล่ะเรามาดูข้อมูลต่อไปในส่วนของกราฟกันบ้างนะครับเนื่องจากพูดในส่วนของข่าวมาเยอะพอสมควรแล้วเพื่อนๆจะเห็นได้ชัดว่าแต่ละปีเนี่ย2012 22 16อย่างในปี 2012 เนี่ยได้วิ่งเป็นเหมือน double bottom เนาะหรือเพื่อนๆอาจจะมองเป็นยังไงก็ แล้วแต่นะครับ เป็นเหมือน double bottom นะครับ volume เบาบางมากๆในช่วงระหว่างการ sideway หรือเกิด double bottom บริเวณจุดล่าสุดเนี่ยนะครับเบาบางมากนะครับและในปี 2016 ก็เบาบางเช่นเดียวกันแหละนะครับหลังจากนั้นค่อยมี volume เพิ่มสูงขึ้นราคาก็ได้มีการกลับตัวหลังจากเกิด double bottom แต่ปัจจุบันเนี่ยละเริ่มใกล้เคียงกันแล้วเริ่มเหมือนช่วงกลางๆตรงนี้แล้วนะครับเหมือนช่วงกลางๆของปี 2012 แล้วหลังจากนั้นค่อยมีการปรับตัวสูงขึ้นหลังจากเกิด double bottom ซึ่งตรงนี้แหละก็คือราคา 38,000 เนี่ยเหมือนเป็นจุดที่เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนจุด double bottom เกิดขึ้นแล้วหรือเปล่าซึ่งมันก็มองได้เช่นเดียวกันนะก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับถ้าใครจะมองมุมนี้เนาะซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมีโอกาสนะครับที่มันอาจจะไปถึงแสนเหรียญได้เลยทีเดียวนะครับถ้ามันเกิดเป็น double bottom นะแสดงว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าเข้าซื้อในมุมมองของเขานั่นเองนะครับเอาล่ะต่อไปเรามาดูในส่วนของข้อมูลของกราฟกันต่อกันบ้างอันนี้จะเป็นในส่วนของ trend line ของ BTC ในแต่ละ cycle นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ พุ่งมาชนแนวต้านชนแนวต้านชนแนวต้านปรากฏว่าพอพุ่งเนี่ยกลับมา retest ก็พุ่งไปที่ 1.618 เลยนะครับในขณะเดียวกันปัจจุบันเนี่ยแต่มันได้เบรกแนวต้านไปแล้วเนาะแสดงว่าตอนนี้มันเป็นการเหมือนกลับมา retest เหมือนกับช่วงนี้ครับเห็นไหมครับพุ่งขึ้นไปกลับมา retest แต่ตรงนี้เนี่ยกลับมา retest แค่ครั้งเดียวในขณะเดียวกันปัจจุบันเนี่ยเรา retest รอบที่ 2 แล้วก็คือตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือราคาประมาณ 38,000นี่แหละฉะนั้นถ้ามันจะต้องเด้งกลับไปจริงๆและกลับไปที่ 1.618 ได้จริงๆเนี่ยแสดงว่าราคาที่ประมาณถ้าผมมองตามแค่ในกราฟตรงนี้นะมองด้วยตาเปล่านะครับ ก็แสดงว่าราคาเนี่ยไม่ควรหลุดประมาณ 35,000 โดยประมาณถ้าจะเป็นการเด้งกลับขึ้นไปที่ 1.618 หรือราคาประมาณ แสนกว่าเหรียญเนี่ยนะครับฉะนั้นในโซนที่ 35,000 หรือ 38,000 เนี่ยราคาของ BTC เนี่ยจะต้องมีการกลับตัวได้แล้วนะถ้ามันเป็นในมุมมองของการกลับลงมา retest ของแท่งเทียนนะครับฉะนั้นจับตาดูให้ดีนะครับเอาล่ะต่อไปในเมื่อเรามองมุมมอง long term ไปแล้วเรามามองในมุมมองของ short term กันบ้างในเมื่อ BTC เขาได้บอกว่ามันวิ่งเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ RSI ก็เช่นเดียวกัน 1 2 3 4 5 ในอดีตที่ช่วงลงมาช่วงกลางปีเนี่ยช่วง 28,000 29,000 เนี่ยก็ได้วิ่งเป็น 1 2 3 4 5 เหมือนกัน ใครจะนับยังไงก็ตามแต่นะครับซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับแต่สิ่งที่น่าจับตาเลยก็คือวงกลมสีฟ้าวงกลมสีฟ้าซึ่งในอดีตเนี่ยเมื่อมันเบรกเนี่ย RSI เบรกเนี่ยหลังจากนั้นอะไรครับราคาก็ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับจนไป test แนวรับ Fibo แนวต้าน Fibo ที่ 0.382 และในปัจจุบันถึงในส่วนของกราฟเนี่ยจะยังไม่ได้เบรกแต่ RSI ได้มีการเบรกและถ้าในส่วนของ trend line แนวต้านตรงนี้แสดงว่ามีโอกาสนะครับถ้ามองในมุมมองนี้นะมีโอกาสที่ราคาจะไป test ที่แนวต้าน Fibo ที่ 0.382 ซึ่งจะเป็นแนวต้านที่สำคัญใน short term หรือราคาประมาณ 46,300 โดยประมาณ เพื่อนๆลองไปวางแผนกันดูนะครับว่าเพื่อนๆมองเห็นเหมือนเขาหรือเปล่า หรือว่าเอ้แอดผมมองว่ามันน่าจะลงต่อหรือเปล่า ผมไม่ได้นับแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองพิจารณาในมุมมองของตัวเองดูนะครับ มาดูข้อมูล on chain กันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ funding rate นะครับ all exchange ซึ่งตอนนี้เนี่ย funding rate ได้มีการติดลบ แล้ว BTC เนี่ยร่วงลงมาเกือบ 50%แล้วเนี่ย ก็เลยมองว่าเอ้ยไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ช่วงนี้มันจะไม่น่าสนใจหรือไม่น่าเข้าซื้อ ซึ่งมันเป็นช่วงที่น่าจับตามากๆ และก็มีคนที่ขายก็คือเพียงแค่พวก short term holder หรือพวกที่ถือระยะสั้นเท่านั้นที่เขาเทขายกัน แต่เขามองว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อซะมากกว่านะครับแล้วมาดูในส่วนของ flow ของ USDC ซึ่งปรากฏว่า USDC เนี่ยได้มีการทำจุดสูงสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาได้มี flow ของ USDC เนี่ยเพิ่มเข้ามาใน Exchange และปรากฏว่าอะไรครับหลังจากนั้นนะครับสักระยะหนึ่งใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือน หลังจากที่มี USDC โอนเข้ามานะครับราคาในช่วงนั้นเนี่ยได้มีการปรับตัวสูงขึ้น เรียกได้ว่าก็ปรับตัวทำให้ BTC เนี่ยกลับจากขาลงเนี่ยเป็นขาขึ้นในระยะยาวเลยทีเดียวถึงจะมีการปรับตัวในแต่ละช่วงของขาขึ้นก็ตามนะครับ แต่ว่าในภาพ long term เนี่ยเขาก็คงเป็นขาขึ้นอยู่นั่นเอง และสิ่งที่น่าจับตาเลยก็คือการที่มี USDC เนี่ยโอนเข้ามาในโลกคริปโตนั่นเองนะครับ ข้อมูล on chain จาก miner กันบ้างนะครับ เนื่องจากเขามองว่าเนี่ยมี miner เนี่ยโอนเข้ามาใน Exchange ซึ่งน่าจะเป็นการที่โอนเข้ามาขายทำกำไร ในขณะที่เรากำลังจะไปเจอแนวต้านซะมากกว่านะครับ ซึ่งจะเป็นการขายทำกำไรของชาว miner หรือคนที่เขาขุด cryptocurrency นั่นเอง เป็นการขายในระยะสั้นเท่านั้นแหละ และหลังจากนั้นราคาก็น่าจะยังมีการปรับตัวลดลงไป test แนวรับต่อไปอยู่ดีนะครับ ตามข้อมูล on chain ส่วนนี้นะครับ ซึ่งก็เห็นได้ชัดว่าแนวต้านต่อไปที่ก็อยู่ที่ประมาณ 38,842 โดยประมาณ ซึ่งอาจจะเป็นการเทขายออกมาจากการชนแนวต้านที่สำคัญของ trend line ด้วยนั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูในมุมมองของตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าดูจากข้อมูลอื่นๆ หลายๆคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยในเมื่อ RSI มันเบรกแล้วเนี่ยมันก็น่าจะกลับตัวได้แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะไป test ได้ถึงประมาณ 46,000 48,000 ตามข้อมูลที่ผมเคยได้พูดไปช่วงต้นคลิปนั่นเอง เพื่อนๆมองมีมุมมองยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วข้อมูลต่อไปก็คือมีวาเนี่ยหรือเวลหรือวาเนี่ยจากข้อมูลของ eFinance ไทยนะครับได้บอกว่ามีเวลหรือวานได้ทำการช้อน ADA นะครับโอ้โห ปริมาณการถือครองนี่พุ่งพรวดเลยนะครับ ซึ่งสวนทางกับราคาที่ ADA ได้ร่วงลงมาหนักหน่วงเหลือเกินในช่วงนี้นะครับ ก็ได้มีการเพิ่มขึ้นจาก 45.2 ล้าน ADA ไปที่ 96.2 ล้าน ADA เลยทีเดียว หรือเพิ่มขึ้นถึง100กว่าเท่านะครับ ก็คือโอ้โห เพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับเวลหรือวานนี่ก็ช้อนกันไป เพื่อนๆยังถือ ADA กันอยู่หรือเปล่า หรือเรียกได้ว่าหมดใจหรือท้อใจกันไปแล้ว ยังไงเพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกับผมหน่อยนะครับ ใครที่ถือเหรียญ ADA หรือ Cardano อยู่นั่นเองก็เอาล่ะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาอัปเดตกราฟ BTC เล็กๆน้อยๆในมุมมองของผมกันบ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมก็ยังคงเห็น BTC เนี่ย สำหรับผมนะผมก็ยังไม่เห็นว่าภาพในการกลับตัวในภาพ long term ของ BTC เนี่ยจะมีการกลับตัวแต่อย่างใดเกิดขึ้นเลยเนื่องจากเขาวิ่งลงมาเนี่ยและวิ่งลงมา test แนวต้านสำคัญก็ยังไม่เคยผ่านเลย ผมก็มองว่ารวมถึงเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ ที่เขาได้มา test เนี่ยครับก็เป็นเพียงแค่การ fake out ใน short term เท่านั้น แล้วก็ยังไม่ได้มีvolume ในการซื้อขายเพิ่มเข้ามาพอสมควรแบบนี้เลยเนาะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าถึงในโมเมนตัมต่างๆ มันจะมีการกลับตัวบ้าง แต่ผมมองว่ามันจะเป็นการกลับตัวในภาพ short term เท่านั้นแหละ ผมก็ยังมองว่า BTC เนี่ยน่าจะเป็นการ sideway พักตัวหรือ sideway กลับลงมา test แนวรับสำคัญต่อไปก่อนซะมากกว่านะครับ แต่ว่าผมก็ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะ ผมมองว่าถ้า BTC จะกลับตัวได้จริงๆเนี่ยเขาควรจะไปยืนสักประมาณออกเบรกออกไปยืนสักประมาณ 39,100 ให้ได้ก่อนในมุมมองของผมนะครับ ผมถึงจะมองว่า BTC เนี่ยจะเริ่มมีการกลับตัวในภาพ long term เกิดขึ้นนั่นเองในมุมมองของผมนะครับเอาล่ะต่อไปแล้วก็มาดูในส่วนของ ADA กันบ้างนะครับ ADA เนี่ยในส่วนของ MACD เนี่ยเริ่มที่จะอ่อนตัวลงแล้วเนาะเริ่มที่จะอ่อนตัวลงแล้วเริ่มที่จะตัดกันถึงจะตัดกันในส่วนของการต่ำกว่าศูนย์ของโมเมนตัมของ MACD เนี่ยผมมองว่าเออโอมีโอกาสนะครับที่ ADA เนี่ยจะ sideway พักตัวไปในช่วงที่ราคา 1 ดอลลาร์นี่แหละนะครับเนื่องจาก rejection ของแท่งเทียนเนี่ยผมมองว่าไม่อยากหลุดเหลือเกิน ไม่ขอหลุดไปได้ไหมเนื่องจากแนวรับตรงนี้เรียกได้ว่าเป็นแนวรับสำคัญโซนสุดท้ายแล้วนะในมุมมองของผมนะครับเพราะว่าถ้า ADA ร่วงลงมาเนี่ยอาจร่วงลงมาได้ถึงประมาณ 0.4 และก็ 0.2 เลยทีเดียวก็จะเห็นได้ชัดจาก volume profile ทางขวามือตรงนี้นะครับ และอีกอย่าง Sto เนี่ยอยู่ในโซน oversold และอาจจะมีการ sideway พักตัวไปก่อนในช่วงนี้นะครับ แล้วเราถ้าใครที่อยากจะเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรใน ADA เนี่ยมันก็เป็นจุดที่น่าสนใจในระดับหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความเสี่ยงที่ว่ามันคุ้มที่จะเสี่ยงนะครับ เพราะว่าถ้าเราจุด stop loss เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้นะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นแนวโน้มในการกลับตัว ในภาพ long term ของ ADA จริงๆ ผมก็เลยยังไม่ได้เข้าซื้อ ADA แต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากผมมองว่า volume กับพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกๆในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับในช่วงนี้เนาะและอีกอย่างเพื่อนๆก็จะเห็นได้ชัดเจนว่า ADA เนี่ยอยู่ในแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจน เป็นการยก low ยก high ยก low ลงมาเป็นขาลงอย่างชัดเจน และอันนี้ก็เป็น trend line ขาลงที่ได้ร่วงลงมา ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดวัดใจมากๆ และใครที่ถือ ADA เนี่ยก็ให้วางแผนรับมือกับความเสี่ยงที่จะต้องเจอ ให้ดีๆนะครับเอาล่ะต่อไปมาดูในส่วนของ Dogecoin กันบ้าง Dogecoin เนี่ยได้วิ่งเรียกได้ว่า sideway เป็น downtrend มาเป็นระยะเวลานานมากๆนะ แล้วผมก็มองเห็นว่า Dogecoin เนี่ยเขาเรียกได้ว่าหลุดแนวรับสำคัญลงมาแล้วนะ แล้วเป็นการหลุดที่confirm การลงด้วยนั่นเองนะครับทำไมผมถึงบอกอย่างนั้น อันนี้เป็นแนวรับสำคัญ เป็นแนวรับสำคัญ อันนี้หลุดลงมาเด้งขึ้นไป test ปรากฏว่ารับไม่อยู่แล้วยก low ลงอีกนะครับ เห็นไหมครับดังนั้นผมก็เลยมองว่าผมยังไม่เห็นแนวโน้มในการกลับตัวในภาพ long term ของ Dogecoin เลย ซึ่งถ้าเห็นจากแนวรับสำคัญถัดไปของ Volume Profile เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.9 จนถึง 0.6 เลยทีเดียว ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าในช่วงนี้เนี่ยยังไม่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อ Dogecoin เลย แล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มในการกลับตัวในภาพ long term เลยจากเส้นค่าเฉลี่ยต่างๆ Dogecoin ก็ไม่สามารถเบรกผ่านไปได้เลย ฉะนั้นผมก็มองว่าน่าจะเป็นการ sideway พักตัว แล้วก็อาจจะเป็นการ sideway down ลงมา test แนวรับสำคัญถัดๆไป ซะมากกว่าในมุมมองของผมนะครับเอาล่ะต่อไปก็เป็น Luna นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่า Luna เนี่ยได้ยก low ยก high ยก low เป็นแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจน แล้วก็เรื่องมีปัญหาในเรื่องของ UST ของเขาอะเนาะซึ่งผมก็ยังไม่เห็นแนวโน้มในการกลับตัวของ Luna ในภาพ short term เลยนะครับว่าน่าจะเป็นการ sideway ลงมา test แนวรับสำคัญถัดไปซะมากกว่า ที่ราคาประมาณ 45 จนถึง 42 และแนวรับถัดไปเลยก็มีโอกาสลงมาได้อยู่นะครับที่ 26.88 โดยประมาณซึ่งจะเป็นแนวรับของ Fibonacci ที่สำคัญถัดไปนั่นเอง หรือใครจะรอ Luna เนี่ย break trend line ก่อนก็ได้ ซึ่งผมมองว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ กว่าจะที่จะ sideway แล้วก็เบรกผ่านไปได้ ฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ใช่จุดเข้าซื้อแต่อย่างใดสำหรับ Luna ในภาพ short term นั่นเอง เอาล่ะเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของผมด้วย แล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ และอย่าลืมไปเหาฉลามที่ก็เหมือนกับผม สวัสดีครับ